โอ้ยคือเส้นดีแต่พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่น
เหนียวนุ่มเนาะ
เหนียวนุ่มเนาะ
พากันเป็นอิหยังก็คือเป็นเส้นเป็นสายไปเลยล่ะบัดนี้
ค่ะมื้อนี้สาวเพ็ญศรีพาไปกินข้าวปุ้นนะจ้ะพี่น้องมาบาเฮาใส่หยังแหน่จ้ะอันดับแรกก็คืออูมามิค่ะบ่ได้จ้ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเด้อจ้ะ
เด้อแม่ค่ะ
ก็ตามด้วยหมอเพชรเด้อจ้ะพี่น้อง
เผ็ดอุ้ยหมกเผ็ดสาวเพ็ญศรีใส่หลายแท้ค่ะ
นะ ใส่หลายเผ็ดหลายพี่น้องบ่ใส่หลายกับบ่สวงจ้า
น้ำปลาร้า ตัวนั้นปลาร้าต้มแล้วจ้ะ
ก็จะเลือกเป็นน้ำปลาแดกสุกเลยจ้ะพี่น้อง
สีสันน่าทานมากเลย
แซ่บพี่น้องรับรองบอกว่าแซ่บ
น้ำปลาร้ากับฝูงบินตำนี่ก็จะเข้ากันแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ของคู่กันจ้ะพี่น้อง
จ้ะ อ่ะคนค่ะ
เส้นดีแห่งจะบีบสดๆเด้อจ้ะพี่น้องซิมมันก่อนว่านัวบ่ถ้าบ่นัวเฮาก็ปรุงได้ตามใจชอบเด้อจ้ะพี่น้อง
นัวบ่
นัวจ้ะบ่นัวเฮาก็เติมลงไปนิดนึงจ้ะเป็นปลาแดกดิบเด้อจ้ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวเพ็ญศรีนะจ้ะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ